ว่าพอเป็นคะแนนเขตเนี่ยมันหายไป เยอะเหมือนกันเป็นหลักหมื่นก็เลยต้องอยากจะมาสื่อสารและทำความเข้าใจกับประชาชนว่าถ้าอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอย่าแค่ใบเดียวคงไม่พอคงต้องเป็นส้มสองใบทั้งนครปฐมเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างเขตนี้เขต2ที่เห็นอยู่เนี่ย เป็นเขตยุทธศาสตร์นะเป็นเขตที่น่าลุ้นจริงๆทั้ง6เขตก็น่าลุ้นหมดแต่ถ้าดูจากสถิติแล้วเนี่ยแพ้ไป 1,700 นะครับแต่บัญชีรายชื่อชนะไป 20,000 กว่า โอ้บัญชีรายชื่อชนะ 20,000 กว่าแต่เขตแพ้ 1,700 เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ต้องอธิบายให้ประชาชนเข้าใจแล้วก็ในช่วงโค้งสุดท้ายถ้ามันมีการเมืองที่มีการชักจูงให้ไปเลือก เฉพาะส้มใบหนึ่งกับเขตอีกใบหนึ่งละกันอาจจะมีการตอบแทนกันในแบบอย่างอื่นอะไรเนี่ยก็คงจะต้องคอยระวังแล้วก็คอยดูนิดนึงครับ
พี่ทิมคะอย่างช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยค่ะในการหาเสียงของพรรคการเมืองคู่แข่งดูเหมือนจะเป็นการโจมตีพรรคประชาชนมากกว่าการชูนโยบายค่ะทางพรรคประชาชนจะมีแนวทางการรับมือยังไงไม่ให้คู่แข่งได้เปรียบรวมถึงการรับมือกรณีเรื่องของ I.O. ด้วยค่ะพี่
เพราะว่าก็ต้องตั้งสติแล้วก็มีสมาธิกับสิ่งที่เราพยายามจะทำแล้วก็ต้องเข้าใจว่ามัน ไม่มีใครโจมตีคนที่กำลังจะแพ้หรอกครับ เรามาถูกทางแล้วเราไปในทิศทางที่ดีถึงได้มีการโจมตีเกิดขึ้นเยอะซึ่งในการเมืองในอดีตตอนที่เป็นสมัยผมก็เป็นแบบนี้นะครับพอเราได้คะแนนดีเรากำลังจะชนะแน่นอนการโจมตีมันก็ต้องมาเราก็ต้องมีวิธีรับมือนะครับมี crisis management มีการกลับมาตั้งที่จุดแข็งของเราแล้วก็ดำเนินการต่อไปในส่วนของ ทั้งด้านการโจมตีก็ดีการมาใช้สิทธิ์ก็ดีรวมถึงการบริหาร I.O. ก็ดีสิ่งที่สามารถทำได้ก็คือการ ให้ประชาชนออกมาเยอะๆนะครับ ผมอยากจะเชิญชวนกกต.นะครับแล้วก็เชิญชวนประชาชนด้วยนะครับมาตั้งเป้ากันครับว่าตอนปี 66 เรามีคนมาใช้สิทธิ์ 76% ถ้ามีผู้มาใช้สิทธิ์ 80% เนี่ยทุกปัญหาหายหมด ทั้งปัญหาเขตทั้งปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ การโจมตีทั้งเรื่องเกี่ยวกับ I.O. ถ้าเกิดคนออกมาใช้สิทธิ์เยอะๆช่วยกันอธิบายช่วยกันเชิญชวนทุกคนมา เลือกตั้งอธิบายให้ทุกคนเข้าใจว่าเขตเนี่ยมันอยู่ในกลุ่ม 400 บัญชีรายชื่อเนี่ยมันอยู่ในกลุ่ม 100 ซึ่งเดี๋ยวจะขึ้นเวทีรถแห่แล้วก็เวทีปราศรัยทั้งคืนนี้แล้วก็ที่สุพรรณว่าที่คุณคิดว่าคุณกำลังแบ่งครึ่งใจอ่ะมันไม่ใช่ครึ่งครึ่งเพราะว่าถ้าเกิดคุณให้แค่ครึ่งบัญชีรายชื่อเนี่ยมันได้แค่อยู่ใน101แต่ว่าใน 400 นั่นน่ะคือให้เขตเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้ ไม่สามารถที่จะสร้างรัฐบาลที่เปลี่ยนแปลงได้ก็ต้องทั้งคู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดประชาชนออกมาเยอะๆเหมือนอย่างที่แชร์เพจ iLaw ล้านครั้งอย่างเมื่อคืนนี้เนี่ยประชาชนโกรธมากๆแล้วออกมาแสดงพลังกันเยอะๆแล้วมาใช้สิทธิ์กันถล่มทลายเนี่ยไม่ว่าจะโดนโจมตียังไงไม่ว่าจะโดนเทคนิคแบบไหนไม่ว่าจะโดนซื้อเสียงเท่าไหร่ ตัวส่วนมันมากกว่าเศษ ส่วนมันมากเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันสามารถแก้ไขทุกปัญหาได้อยู่ที่ประชาชนเท่านั้นครับต้องมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆ 80% ครับ
พี่ทิมคะอย่างวันนี้ในการหาเสียงในพื้นที่นครปฐมก็ต้องยอมรับว่าอาจจะเจอกับบ้านใหญ่รวมถึงเวทีที่สุพรรณวันนี้ค่ะอาจจะเป็นการวัดพลังทางการเมืองกับพรรคภูมิใจไทยเพราะว่าจัดเวทีคู่กันใกล้ๆกันเลยค่ะพี่
ครับก็คงเป็นเรื่องบังเอิญทางการเมืองแต่ผมก็คิดว่าหลายๆพื้นที่เนี่ยมันมีความตื่นรู้ทั้งในนครปฐมแล้วก็สุพรรณบุรีไม่มีใครเป็นเจ้าของประชาชนอยู่แล้ว แล้วก็ ผมลงไว้ก่อนเลยได้ไหม ผมจะปราศัยศักราชใหม่ของสุพรรณบุรี ศักราชใหม่ของสุพรรณบุรีผมคิดว่ามันถึงเวลาที่จะเปิดเอราใหม่ของจังหวัดนี้หลังจากที่เป็นสีชมพูมาตั้งแต่ปี 2531 อาจจะมีให้เป็นสีแดงอยู่ครั้งสองครั้งตอนปี 54 แต่ถ้าเกิดดูสถิติมาเนี่ยมันก็ 30 กว่าปีแล้วนะผมก็คิดว่ามันน่าจะถึงเอราถึงศักราชใหม่ของพี่น้องชาวสุพรรณบุรีสักทีหนึ่งก็คืนนี้จะเป็นคนที่ ได้แนะนำหัวหน้าเท้งนะครับเอาปัญหาเดิมๆของคนสุพรรณบุรีและเอาเทคโนโลยีแบบหัวหน้าเท้งมาใส่แล้วก็จะได้แสดงให้เห็นว่าถ้าเกิดคนสุพรรณบุรีเปลี่ยนใจออกมาเนี่ยหน้าตาของสุพรรณบุรีหรือว่า mission ของสุพรรณบุรีภายใน 8 ปีข้างหน้าน่าจะเป็นยังไงอาจจะพูดไม่มากนักแล้วก็ให้หัวหน้าไทยเป็นคนโซโล่ให้ฟังก็คิดว่าน่าจะได้เห็นภาพที่มันแตกต่างมันอาจจะไม่ใช่แค่แบบว่าโอเคเวทีนี้คนมาเยอะกว่าเวทีนี้เวทีนี้น้อยกว่าเวทีนี้เป็นเรื่องของ crowd size อะไรเพราะว่าผมว่าคนสุพรรณบุรีไม่น่าจะตื้นเขินขนาดนั้นก็คงอยากจะให้ฟังเนื้อหาว่ามันจะมีใครคนไหนที่เป็นแคนดิเดตนายกที่ทำได้ขนาดนี้ผมว่ามีแค่เท้งคนเดียว
สนามเลือกตั้งสุพรรณนะคะด้วยแคนดิเดตนายกด้วยนโยบายของพรรคประชาชนจะสามารถล้มมังกรสุพรรณได้ใช่ไหมคะหรือว่าปักธงส้มในเมืองสุพรรณได้
ตอนนี้ขึ้นอยู่กับประชาชนอย่างเดียวเลย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเท้งไม่ได้ขึ้นอยู่กับทีมไม่ได้ขึ้นอยู่กับทอนนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับประชาชนอย่างเดียว 80% เท่านั้นครับตั้งเป้ากันด้วยกันไปด้วยกันทั้งประเทศถ้าเกิดคุณจำความรู้สึกแบบเมื่อวานได้แล้วก็ยังมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันอย่างเหมือนนักเลือกตั้งล่วงหน้าได้ถ้าเราร่วมกันคนไทย100 คนมาใช้สิทธิ์ 80% เมื่อไหร่ทุกปัญหาทุกความกังวลที่เมื่อกี้พี่น้องสื่อมวลชนถามมาจะหายไปได้ทันทีเพราะมันจะกลายเป็นประชาชนล้อมไว้หมดแล้วมันต้องประมาณนี้รวมถึงการเฝ้าหีบด้วยนะการเฝ้าหีบการขานว่าบัตรเสียหรือไม่เสียอะไรพวกนี้ก็ต้องการประชาชนครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะขึ้นรถแห่แล้วแต่ว่าขอทิ้งไว้ผ่านสื่อมวลชน 2-3 อันอันที่ 1ช่วยอธิบายข่าว fake news ให้หน่อยนะครับอันที่ 2ชวนคนมาช่วยเลือกตั้งให้หน่อยอันที่ 3ชวนไปเลือกตั้งให้ได้เกิน 80% อันที่ 4ช่วยกันเฝ้าหีบ ถ้า4อย่างนี้ประชาชนช่วยกันได้นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้
สุดท้ายพี่ทิมขอ
ทุกจังหวัดทุกพื้นที่
อีกนิดนึงตอนนี้ยังไม่ถึงวันเลือกตั้งแต่ก็มีข้อมูลมีกระแสข่าวว่าบางพรรคการเมืองเริ่มดิวจัดตั้งรัฐบาลในการดิวเก้าอี้รัฐมนตรีแล้วอะค่ะพี่
ผมว่าดูถูกประชาชนมากเลย ผมว่าเราต้องดูให้เราต้องรอผลการเลือกตั้ง รอเจตจำนงของประชาชน แล้วพรรคการเมืองที่ดีก็จะต้องทำตามเจตจำนงของประชาชน ว่าอะไรลองคองทำในการจัดตั้งรัฐบาลมันเป็นยังไง แล้วก็ ให้ผลการเลือกตั้งกับการตั้งรัฐบาลมันสอดคล้องกัน ไม่ใช่ว่าผลการเลือกตั้งมาแบบนี้ แล้วจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้ แล้วทำให้คนที่ประชาชนเลือกมาที่สุดต้องไปอยู่บอสตันแบบนี้ ปีนี้ไม่เอาแบบนี้แล้วครับ ให้ผมเป็นคนสุดท้าย
ขอถ่ายภาพ
เป็นนัดล้างตาว่าพี่ทิม
<laughs>
<laughs> โอเคค่ะ